โอ้โห
เฮ้ยก็
อุ้ย อุ้ยเกิดอะไรขึ้น
สู้
เกิดอะไรขึ้น อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวเดี๋ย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 วใจเย็นๆน้องนาง น้องนางไม่โมโหพ่อสิลูก
มามาสู้
พ่อจ๋าร้องเพลงเป่าให้ฟังน้องนางไม่โมโหนะ
เอา
เอ้ยเนาะใจเย็นๆอ่ะเป่าเป่าเป่านะ
เกินมา เออ
โอ้โห โอ้โห
เออเต้นด้วยเต้นด้วยโอ้เก่งเก่งเก่ง
โอ้ ยเก่งจังเลยไป
โอเคมาเกนโอเคอาเกกินด้วยละกินด้วยละกินละเออ
ว้าวกินกล้วยโอ้โห
เออ
โอ้แลมโบว้าวด้วย
โอ เคเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออเกนโอ้เกนกัน เกนเกนละเกนละเอาละเกน
อุ้ย อุ้ยโมโหโมโหมีเด็กโมโห
เออ ทำเลยทำก่อนทำก่อน โอ
เออ
เกนโอ้ยเราโอเคเกนเกนครับก่อน
อุ้ยทางนู้นก็ส่งเสียงอะไรนะ
เอาเลยเอาก่อน เออเออ
อุ้ยส่งเสียงแข่งกันค่ะ
อากินรูปหล่อก่อนรูปหล่อก่อนรูปหล่อยังไงรูปหล่อรูปหล่อก่อน
โอ้ยทางนู้นกราบแล้วค่ะกราบแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไม่รักหรอกรักรักรักพ่อแสนก็ได้โอ้เกตเก
โอ้ยกขาไว้รอแล้วยกขาไว้รอแล้ว
ตเออไม่รักหรอกไม่รักเออ จะน่ารักกันไหนพ่อก็ไม่รักหรอก
โอ้
คนดื้อคนดื้อดื้อ
ยไม่มีใครรักเลย
เฮ้ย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 
อุ้ยน้อยใจแล้วน้อยใจแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไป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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 
น้อยใจแล้วน้อยใจแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้ย
ดึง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 โอ
โอ้้ยเนาะ
ย โอ้ย อาจารย์ก็โอ้ยใครมารักน้องนางกว่าพ่ออ่าโอ้คนเก่งด้วยนะ อาคนเก่งทำยังไงได้เก่งเก่งเต้นให้พ่อดูก่อนเต้นให้พ่อดูก่อนไม่เอา
โอ
ไม่เอาไหม
้ย โอ้อ่อนแรงอ่อนแรงอ่อน้แรง
โอ ย
โอ้ย
ไม่อยู่ครับ
หิวแรงหิวแรงดูตา
ไม่อยู่แล้ว
ดูตาดูตาค่ะดูตาดูดูตา
โอ้ย เอาหมดแล้วเอามันไอ้อันนี้ดึงดึงอันนี้ดึงดึง
เออ
ดูเต้นก่อนเต้นหน่อยเต้นยังไงเต้นยังไงมาเต้นก่อนดึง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 เต้นก่อนเต้นยังไงเต้นไง เฮ้ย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 เต้น้ก่อนเต้นยังไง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 เออเต้นก่อนเต้นก่อนดึง
โอ ยเวลาพ่อมาเนาะ
ดึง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 
ดูพ่อแสนข้างหลังนะคะกวักแล้วกวักอีกกวักแล้วกวักอีก
เออโอ้ย
ความน่ารักของเจ้าแสบเร็วๆหน่อยพ่อจ๋า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอาการหลังหลังขาหลัง
ว้าว
เอา
โอ้โห
เอา
วันนี้มาโชว์อะไร
เออเฮ้ยเอา
โอ้โห อุ้ย อุ้ยเกิดอะไรขึ้น
ลูก
เกิดอะไรขึ้น อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวเดี๋ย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 วใจเย็นๆน้องนาง น้องนางไม่โมโหพ่อสิลูก พ่อจ๋าร้องเพลงเป่าให้ฟังน้องนางไม่โมโหนะ
เอา
เอ้ยเนาะนี่ไงพ่อจ๋าเป่าเมาออแกนนะคะเออน้องนางอยากร้องเพลงแต่ว่าใส่อารมณ์ผิดคีย์ไปนิดนึงนะคะแม่แม่
อยากเป่าด้วยโอ้โอ้โอ
โอ้น้อง้นางอยากเป่าแล้วหนูก็ทำเป็นน่ะพ่อจ๋าอุ้ยน่ารักจังเลย
เป่าด้วยบอกเป่าด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะใจเย็นๆอ่ะเป่าเป่าเป่านะ
เออ
โอ้โห โอ้โห
เอ
โอ้
อเต้นด้วยเต้นด้วยโอ้เก่งเก่งเก่ง
เก่งจังเลย ลูกใคร
อยากเป่าด้วยเหรออยากร้องอยากเป่าด้วย
อยากร้องอยากเป่าก็หนูก็ทำเป็นนี
อ่ะอยากร้องอยากเป่าอยากเต้น่เออ เออเออเต้นเลยเต้นเลยนัดเต้นเออเต้นเลยเออเต้นเลยเอ่อเออเออ
โอ้โห นี เป็นยังไงบ้างคะแม่แม่
เออเออเออ
เป่าเมาส์ออร์แกนนะคะ
โอ้ย
โอ้เก่งจังเล
อยากร้องด้วยอยากเป่าด้วยนะ
ยอุ้ยเขาก็ร้องเป็นเนาะพ่อจ๋าจะให้พ่อแสนสุขเป่าก่อนได้ยังไง
อ่ะขอบคุณค่าด้ วย
โอ
โอ้
ยน่ารักจริงๆเลย เขาก็ทำเป็นนะคะ
ได้ยังขอบคุณค่าก่อน
เขาก็ทำเป็น <laughs> คือทุกอย่างต้องเขาก่อนนะคะแม่ๆถ้าได้เขาเออ
โอ้ต้องเขาก่อนนะ
ถ้าเขาทีหลังเขาจะน้อยใจ
เป่าด้วยเลยเป่ายังไงเนี่ยเป่าก่อนสิ
นะคะ ขี้น้อยมากนะคะ ขี้น้อยมาก
เป่าก่อนเนี่ยเป่ายังไงเป่ายังไงเป่ายังไง
<laughs> พ่อแสนหันหน้าหนีไปนู่นแล้วค่ะ
เออเป่ายังไงเป่าสูงหน่อยเป่ายังไง เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย
โอ้เพราะไหมคะ
เต้นด้วยเต้นด้วย
ดูพ่อแสนเขายกงวง โอ้ยโยนแล้ว
เก่งเก่งไป
เออเอาพ่อจ๋าเอาหญ้าให้กินหน่อยค่ะ
เออเอายาให้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวพ่อเอายาให้ก่อนนะ
เออพ่อจ๋าเอาหญ้าให้หนูกินหน่อยนะคะ อืมรอบเย็นก็ได้รีแลกซ์เป่าปุ๊ดปุ๊ดกันหน่อยนะคะ แม่แม่เป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> อาจจะมีเสียงผิดคีย์ในช่วงเริ่มต้นนะคะ พอดีว่าเอ่อนักร้องนะคะ ผิดคิวนะคะ ผิดคิว <laughs> พิธีกรส่งไมค์ให้ผิดคิวนะคะ ก็ ไม่คิดว่าเขาจะโมโหขนาดนี้นะคะ แม่แม่ <laughs> พอดีว่าเอ่อให้พ่อแสนเขาเป่าก่อนเนาะอ่าไอเราก็อยากให้พ่อแสนเขาได้ผ่อนคลายด้วยนะคะ เออให้ได้ผ่อนคลายกันทั้งคู่ ทีนี้น้องนางก็น้อยใจนะคะ น้อยใจ เอ๊ะทำไมพ่อจ๋าให้แต่พ่อแสนเป่าแล้วหนูล่ะนะคะ เออทำไมไม่ให้หนูเป่าด้วย อันนี้ก็กินหญ้ากันก่อน นะคะ
เหลือจะอ่อน
อืม กินเก่งกินดีมาก เออ กินเลยลูกกินเลย กินให้หมดนะ พ่อแสนสุขช่วงนี้ตกมันไม่ค่อยกินอาหารเยอะนะคะ แม่แม่เขากินพอแต่อยู่ท้องค่ะ กินพอแต่อยู่ท้องในที่นี้คือกินพอแต่อิ่มพอแต่อยู่ได้นะคะ น้ำหนักตัวก็ลงนะคะ ช่วงตกมันเนี่ย ไม่ได้อ้วนเต็มเหมือนตอนที่ไม่ได้ตกมันนะคะ แม่แม่เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของช้างตกมันที่จะผอมลงซะส่วนใหญ่นะคะบะน้อยมากที่จะตกมันแล้วอ้วนขึ้นมากๆอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นะคะ น้อยน้อยนะคะ เขาก็กินพอแต่อยู่ได้พอแต่อิ่มนะคะ พอแต่อิ่ม อืม แต่น้องนางตกมันทุกวันเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจุใจทุกวันนะคะ <laughs> จุใจทุกวันนะคะรายนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เอ่อ ขาดแคลนอาหารมากๆเลยนะคะ แม่ๆเพราะว่า หญ้าก็น้อยแล้วนะคะ คือมันไม่มีฝนเนาะแม่ๆค่ะมันไม่มีฝน อ่าก็ จะแบบว่าต้องเน้นแบบว่าสับปะรดเน้นพวกต้นอ้อยซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ช่วงนี้ อืม เพราะว่า หญ้าที่เราปลูกไว้ก็เกิดไม่ทันลูกๆนะคะ <laughs> เออ นี่ก็รอต้นสับปะรดมานะคะ รอต้นสับปะรดมาช่วง เอ่อ ต้นปีนะคะ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตาสั่งไว้ให้กับลูกๆนะคะ น้องนี่ก็ถามคิวเร็วสุดแล้วค่ะว่าต้นปีเนาะ เพราะว่าแกก็หยุดช่วง เอ่อ ช่วงปีใหม่นะคะ แกหยุดช่วงปีใหม่ก็เลยได้คิวช่วงต้นปีนะคะ นี่คือคิวที่เร็วที่สุดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้กินต้นสับปะรดอร่อยอร่อยช่วงต้นปีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ต้นหญ้ากับต้นอ้อยไปก่อนนะคะ <laughs> เฮ้ย เป็นอย่างล่ะ
บ้าน
เออ
กลับบ้าน
<laughs> แต่น้องนางก็กินเก่งกินดีมากเลยนะคะ แม่แม่กินเก่งทั้งคู่นะคะ กินเก่งทั้งคู่ แต่พ่อแสนพออิ่มเขาก็ไม่ต่อไม่กินต่อนะคะ แต่น้องนางอิ่มแล้วก็กินต่อได้นะจ๊ะ <laughs> นี่ก็เป็น เอ่อ แสงไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ที่แม่แม่เมตตาสนับสนุนช่วยซื้อผลไม้นะคะ เราก็ได้นำมาซื้อโซลาร์เซลล์นะคะ นี่ค่ะ มาติด อาจจะไม่สว่างมากแต่ว่าไม่ ไม่เป็นผลอันตรายต่อลูกนะคะ สีไฟแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน มันไล่ยุงได้ดีอะค่ะ แม่แม่ แล้วก็อยากจะติดอีก เอ่อ สาม สามเสานะคะ ให้ครบทุกเสาเลยนี่นะคะ หลอด หลอดนี้ หลอดไม่ใหญ่มากนะคะ ไม่ได้สว่างจ้าลูกมาก แต่ว่าปลอดภัยต่อลูกเราเลือกความปลอดภัยเนาะ แม่แม่ขา อืม ก็เดี๋ยวจะไลฟ์สดรอบต่อไปก็จะนำคะแนนมาซื้อ เอ่อ โซลาร์เซลล์อีกสามหลอดนะคะ อีกสามหลอด เพื่อที่จะได้ เอ่อ เตรียมไว้ให้ลูกๆหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนไม่มีลมก็ยุงมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ แม่ๆ ฉะนั้นเราก็มีไฟไว้ดีกว่านะคะ แสงไฟในบ้านน้องนางคือแสงไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะคะ ไม่มีต่อไฟไปหากันนะคะ เป็นแสงไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับได้เห็นเขากินแบบนี้ก็ดีใจค่ะแม่ๆ กินจุใจนะคะ ใครว่าตัวน้อยกินกินกินน้อยกว่าตัวใหญ่นะคะ แม่ๆ ตอนนี้น้องนางอ่ะกินเยอะกว่าพ่อแสนอีกนะคะ เพราะว่าพ่อแสนเนี่ยอาจจะด้วยอาการตกมันด้วยก็เลยกินไม่เยอะเท่าน้องนางนะคะ <laughs> แต่ถ้าพ่อแสนหายตกมันก็กินเยอะกว่าน้องนางก็ปกตินะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องนางเนี่ยแซงหน้าพ่อแสนแล้วค่ะ ตัดหญ้ามารถหนึ่งเนี่ยน้องนางกินไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อแสนสุขกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ แม่แม่โอ้โหจุใจมาก <laughs> ก็หนูกำลังโตเนาะลูกเนาะ โอ้ดูค่ะพ่อแสนยังกองอยู่เต็มขาเขาเลยนะคะ แต่เขาก็พอแค่นั้นก่อน คือถ้าควานช้างเราจะได้ว่ากินให้อยู่ได้อะค่ะ ไม่ได้กินให้จุใจนะคะ ด้วยอารมณ์ของเขาที่ขึ้นลงทุกวันด้วยนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องกินเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็ให้อาหารเขาตามปกตินะคะ แม่ๆ ไม่เคยให้อดนะคะ น้ำอาหารทุกอย่าง พยายามทำให้เขาไม่เครียดเนาะ นี่แหละค่ะ ยามเย็นๆวันนี้ยังไงก็ฝากแม่ๆนะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกนางกับพ่อพ่อแสนสุขด้วยนะคะ แล้วก็เราท่านใดอยากจะเพิ่มเติมไปทักทายกันในเพจนะคะ เพจใน Facebook ชื่อว่า มินนี่น่ารักนะคะ ไปทักทายกันได้ในเพจนะคะแม่ๆ หรือว่าท่านใดอยากจะเพิ่มเติมหลังไมค์ทักเพจทักไลน์มาหาน้องนิกได้หมดเลยนะคะ แม่ๆระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ น้องนิกไม่เคยทักหาคุณแม่ เอฟ ซี ก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ ไม่เคยเอ่อแบบว่า ให้คุณพ่อคุณแม่โอนคะแนนมาให้ก่อนอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ แม่ๆยังไงก็ เอ่อดูแบบว่าดีๆหน่อยเนาะนะคะ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากเลยนะคะ มาทุกรูปแบบ เคี้ยวหน่อยลูก <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ เคี้ยวหน่อยลูก อืมมีเหล่บอกแม่ด้วย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ